<coughs> ใส่พวกนั้นเนาะเติบ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี เอฟ ซี ไก่น้อยคนร้อยเอ็ดพี่น้องโอ้ ไปงานนะครับวันนี้ฝนตก เออเย็นหัวแต่แห้งมื้อนี้มื้อแรกพี่น้องเอ้ย แบบบวกขึ้น จะมื้ออื่นสิเช็คตู้แฝงเด้อโอ้ เบิดหลาย <coughs> สวัสดีครับ โอ้ย มืดเนาะบัด มันสูงไหมวะ สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ เขามาให้กำลังใจไก่น้อยครับพี่น้องครับ ผมกำลังจะไปงานพี่น้อง น้อยกำลังจะไปงานครับ โอ้พี่น้องครับ สวัสดีครับผม <coughs> ไก่น้อยกำลังสิไปงานพี่น้อง นอนเนี่ยมานอนเนี่ยบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง สู้ได้คือเก่าล่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งสามท่านครับพี่น้องครับ ฝากกดขอจอขอใจให้ไก่น้อยน้ำเด้อพี่น้องเด้อครับผม เข้ามาแล้วนะครับ ไก่น้อยกำลังจะเดินทางไปงานครับ ขอบคุณผู้ชมสิบแปดท่านครับพี่น้องครับ กำลังเดินทางพี่น้องฝากขอจอขอใจให้ไก่น้อยน้ำเด้อครับผม เพื่อมีเพื่อนร่วมทางนะครับ บางคนบ่เห็นผมในลุคนี้เชียร์พี่น้อง ลุคที่ไก่น้อยเดินทางครับ มันบ่เห็นหู ขอเป็นจังหวะนี้เรียกว่ามันขับรถยาก นะครับ ไก่น้อยมันขับรถยากหรอขออภัยครับ อืมขอเป็นลุคสลัวๆหน่อย คืนนี้เราต้องมีงานนะครับกำลังจะเดินทางครับพี่น้องครับ แจ้งจ้างปางเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ให้ไก่น้อยด้วยนะครับพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ไก่น้อยน้ำด้วยครับ ช่วงนี้ช่วงหน้างานพี่น้องออกพรรษาราพระเจ้านะครับ อืม โอ้ ไปบ่แจ้งมาเลย กำลังเดินทางนะครับ ขอบคุณท่านแรกครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ ไก่น้อยเดินทางนะครับพี่น้องครับ อยู่กับไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ขอ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไปงานครับผม ปกติบ่ใครมีผู้ใดเห็นผมในลุคนี้นะครับ ในลุคการแต่งตัวการไปงานสวัสดีครับผม อืม ไก่น้อยเดินทางนะครับ สวัสดีเด้อครับผมเนาะเขามาให้กำลังใจขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งเลยพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจไก่น้อยครับ เดินทางไปไหนครับถือว่าไปงานครับผม วันนี้เรามีบุญนะครับเราเป็นงานบุญกฐินครับพี่น้องครับ ไก่น้อยเสร็จผมไปจะบานเลยมื้อนี้ไปฮอดพุ่นแต่งหน้านิดหน่อยขึ้นไปที่เลย ท่านเช็คเศร้าครับผมเนาะไก่น้อย ขณะที่น้องอ่านข้อความนี้ อายได้มาฮอดหลักสี่กำลังตีรถเมื่อบ้านได้ดอกได้ด้วยพี่น้อง <laughs> ต้องปฏิเสธลองไก่น้อยลองเปิดฟอร์มวันนี้ฮะนะวะ เดี๋ยวรอดูพี่น้อง เอามาให้กำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดไลค์เป็นเพื่อนเดินทางให้ไก่น้อยด้วยนะครับพี่น้องครับ ยังบ่มีคนเพื่อนเดินทางนะครับพี่น้องไก่น้อยเหงามื้อนี้ก็ขึ้นจักหน่อยก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจครับทุกการติดตามทุกการรับชมนะพี่น้องเด้อครับผม เข้ามาให้กำลังใจครับพี่น้องครับ มันซื่นหัวแซวครับทีมงานครับมื้อแลงครับจวดแน่นอน การันตีจวดแน่นอนครับพี่น้องครับม่วนแน่ๆเปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของอ้ายได้บ่โอ้มื้อนี้รถหลายไปมาลำบากพี่น้องอืมอืมเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่มีฝนนะครับมีแต่เมื่อคืนตกเบิดคืนครับพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเมื่อคืนนี่โอ้ยหนักคักฝนหลายเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยฝนบักอย่างแรงเลยเมื่อคืนนี่ขอบคุณครับผมผู้ใดน้อนี่ครับผมสวัสดีครับไก่น้อยขับรถเด้อครับผมเนาะนะครับผมบ่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้พี่น้องครับผมเราเดินทางไปงานนะครับหาเพื่อนร่วมเดินทางพี่น้องฝากขอฝากกดไลค์ไก่น้อยนำพี่น้อง <laughs> ไก่น้อยไปงานนะครับนี่เขาไปงานบุญกฐินพี่น้องนัดเช็คเศร้าท่านมาเนาะไก่น้อยทุ่มนึงนี่ยังไม่ถึงที่เลยอากาศแบบปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเมื่อคืนเล่นตกเมื่อคืนครับพี่น้องโอ้ยครับผมปวดหัวน้ำฟ้าน้ำฝนเลยเมื่อคืนเล่นตกเมื่อคืนพี่น้องฝนก็ได้ผมว่าสามารถอ่านคอมเมนต์ได้เนาะครับต้องขออภัยนำผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ไก่น้อยนำเด้อพี่น้องเลยเราเดินทางนะครับไก่น้อยเดินทางไปงานครับพี่น้องครับขอบคุณที่เขามาทักทายกันพี่น้องครับชีวิตศิลปินก็คือเต้นกินลำกินนะพี่น้องเนาะเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองการเดินทางของเราเนาะยากแน่พี่น้องไกลไกลแน่ไปเหมือนละพี่น้อง <coughs> ขณะที่อ้ายอ่านข้อความนี้อ้ายได้มาฮอดรักซีกำลังตีรถเมื่อบ้าน ผมยังไม่ได้แกะใส่ดนตรีเลยเลยเนี่ยเขาเจ้านัดผมเช็คระบบ เดี๋ยวร้องเบิ้งว่าไก่น้อยจะลองได้บ่โอ้ย อ่านคอมเมนต์มาได้นะครับต้องขออภัยครับพี่น้องครับ บุญกฐินมื้อนี้อยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะครับพี่น้องครับ จังหวัดชลบุรีครับพี่น้องว่าไกลดอกไกลหน่อยอยู่ที่ห้องพักไกลหน่อยแต่งตัวมาซื่อๆครับ <coughs> ไกลหน่อยอยู่ห้องพักครับพี่น้องไกลหน่อยแต่งตัวออกมาเดี๋ยวเขาไปในวัดเพิ่นละครับไกลหน่อยแต่งตัวออกมาซึ่งจะไปงานนี่แหละพี่น้องเช็คเศร้าทุ่มหนึ่งวัดบ่ไกลดอกใกล้ๆนี่ครับเดี๋ยวก็ฮอดแล้ววัดบ่ไกลดอกพี่น้องทันอยู่ดอกแป๊บๆเหรอครับขออภัยนะครับผมอ่านคอมเมนต์บ่ได้นะครับแค่หน่อยขับรถพี่น้อง <laughs> ไม่ได้อ่านอ่านบ่ได้เลยนะครับเพราะว่าบ่สามารถจองได้มันอันตรายนะครับพี่น้องแค่ต้องการหาเพื่อนหาพี่น้องหา เอฟ ซี บอกน้ำพ่อบงวงสวัสดีครับผมสวัสดีพี่สาวไก่น้อยด้วยครับเจผมไปงานนะเจเด้อสวัสดีพี่มีนาของเราครับผมพี่มีนาคนโก้ค่ะพี่มีนาจากเยอรมนีครับผมน้องไส้ไปงานครับวันนี้ฝากจำไม่จับมือกันเด้อครับผมแต่ละบ้านครับพี่น้องครับเนาะน่าจะหนาวแล้วเนาะที่ที่เยอรมันที่เยอรมันน่าจะหนาวแล้วผมว่าหนาวแน่ๆล่ะเอาฝากเป็นกำลังใจกันและกันครับไม่ใช่ครับผมไกลหน่อยช่วงนี้ผมมาที่งานผมค้างอยู่พัทอยู่ที่ชลบุรีหลายงานครับอย่างน้อยไม่ได้อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับผมไกลหน่อยมาที่งานที่มาออนทั่วน้ำเพลินนะครับพี่น้องเรามาหลายวันนะครับชลบุรีระยองจนลอยกระทงแล้วล่ะครับแปลงยาวครับพี่น้องหลายหมองหลายบอลนะครับผู้ผู้ผู้บรรลับงานไว้อย่างน้อยก็มากับเพลินเริ่มหนาวแล้วแต่ว่าโอ้เนาะอย่าลืมทำคลิปส่งหิมะมาให้ดูด้วยนะพี่เนาะอยากดูประเทศเยอรมันครับว่าเป็นยังไงตอนเย็นเห็นแต่เห็นแต่เอี่ยไลฟ์สดอยู่กันหน่อยขอไปให้กำลังใจแป๊บหนึ่งผมนอนหลับอยู่ครับกันหน่อยกันเลยหลายอย่าง กำลังเดินทางครับ จะถึงหน้าวัดแล้วล่ะพี่น้อง ซึ่งไก่น้อยจะ check sound หนึ่งทุ่มตรงครับพี่น้องครับ ไก่น้อยจะ check sound หนึ่งทุ่มตรง ซึ่งเป็นเพลงใหม่ครับพี่น้องครับ ผมยังไม่มั่นใจแล้วแต่ว่ากับมั่นใจว่าลองอะไรอยู่ <coughs> ซึ่งอาจารย์ดนตรีให้โจทย์ผมมานะครับ เปลี่ยนความตั้งใจของอ้ายได้บ่ลองแก้ครับพี่น้องครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับชมครับพี่น้องครับ เราติดไฟแดงแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ขอบคุณพี่มีนาด้วยครับผม ขอบคุณไอ้ไส้น้ำเด้อกำลังใจไกลหน่อยพี่น้องครับปกติทุกคนจะไม่เห็นผมในลุคนี้นะครับ แต่เมื่อไรถ้าเห็นไก่น้อยในลุคนี้ครับลุคการเทศงาน การแต่งตัวสิเห็นผมตั้งแต่ในในลุคที่ ในลุคที่ไก่น้อยอยู่บ้านนะครับพี่น้องครับ บางครั้งผมเลิกงานตีห้าไก่น้อยก็ไลฟ์สดบางครั้ง <laughs> สภาพไม่ดูดูคือเบิ่งบ่ได้เลยครับบางครั้งผมเหนื่อยเก็บของกับทีมงานเสร็จแล้วไก่น้อยกับคือแบบเลี้ยวท่ามเลยครับ บางครั้งผมคิดอยากคิดหาเพื่อนเดินทางก็ลองไลฟ์สดดูอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นแหละลองดูว่าพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี ของเราที่ทำบ้านแดงทำแอปแดงเงินจะออกหรือเปล่า คอยดูพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบสองพฤศจิกายน ยี่สิบสอง ตุลาครับ ดูพรุ่งนี้ครับ โอ้ขับรถไม่ขับอย่างนั้นนะตัดจากขวาไปซ้ายได้ไงเนี่ย อันตรายช่วงนี้ก็มีแต่งานวัดแหละครับ ช่วงนี้ครับ มีแต่งานวัดเนาะพ่อได้แก่เพราะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับ เข้าใจ เอฟ ซี อยู่ เข้าใจพี่น้องเครื่องไพ่สงครามจะยังเป็นอย่างพี่น้องเนาะปวดหัว เพราะว่าผมอ่าวิเคราะห์หน้าเวทีได้เลยครับ เอฟ ซี อยากจะร่วมสนุกอยากเต้นอยากสนุกสนาน บางครั้งเงินทองก็มีผลนะครับเนาะเข้าใจอยู่หลายอย่าง หลายองค์ประกอบพี่น้อง อย่างบุญกฐินนี้ก็จัดตามประเพณีเฉยๆครับ เพราะว่าบางครั้งยอดก็ไม่ได้ได้ถึงขนาดนั้นแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ได้นะครับก็ต้องทำใจ เพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ดี ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามนี่นะครับพี่น้อง ครับผม สู้ๆนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้อง ผู้ที่กำลังท้อนะครับ ผู้ที่กำลังทำบาทพี่น้องครับทำช่องนะครับ เริ่มต้นจากจุดไหน หาตัวตนเองเจอหรือยังครับพี่น้องครับเนาะแต่ปกติไก่น้อยเป็นคอนเทนต์คนอีสานนะครับ ผมบ่ถนัดบอกภาษากลางพี่น้อง คือผมบ่ถนัดนะครับ ถนัดบอกภาษาอีสานไรกว่าเออแป๊บๆจะทุ่มแล้วพี่น้อง จะถึงลานจอดรถแล้ว ขอบคุณด้วยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจไก่น้อยครับผม ขอบคุณหลายๆครับ <coughs> นานๆไก่น้อยจะขึ้นไลฟ์นะครับ พี่น้องครับ เขามาพบพ่อพี่น้อง เขามาเจอ เอฟ ซี นะครับ พี่น้องครับ เจอพี่เจอน้อง ในโซเชียลของเราในออนไลน์นะครับ ขอบคุณนะครับผม ผมก็ได้เบิ่งแต่หน้าจอแล้วครับ อ่านคอมเมนต์อ่านไม่ออกครับ ตัวมันเล็ก ตัวหนังสือสีขาวด้วย <laughs> ตัวหนังสือสีขาวนะพี่น้อง โอ้ยเนาะกำลังเดินทางพี่น้องครับผม กำ <coughs> ลังเดินทางใกล้ถึงอะไรอีกแป๊บนึง โอ้ แต่วันนี้รถเยอะจังเลย ทางเข้าวัดทำไมมันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเออทางเข้าวัดยังวุ่นวายวะทางเข้าวัดรถอย่างเยอะครับพี่น้อง ไปจอดหลังเวทีได้บ่นี่ อืม อะไรแวบๆมันน่ะ โอ้หุ่นรถไหมเพียบครับพี่น้อง ขอบคุณหัวใจพลังบวกครับ อืม ข้างหน้ารถอย่างเยอะ ฝากจับมือจับมือกันนะพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ไกลหน่อยครับ ไก่น้อยกำลังเดินทางครับกำลังเดินทางเอาแล้วเขาไม่ไปอ่ะ เขาบอกไป โอ้รถหลายครับพี่น้อง อีกมือสองมือข่อยสินำทันบ่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ฮะจะถึงแล้วครับแล้วอีกประมาณแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้ว เข้ามาในในในบริเวณวัดแล้วครับ อืม โอ้ร้านเบสแม่งงามเลยเบสแฟมิลี่ ขอบคุณพี่มีนาด้วยนะครับขอบคุณ ไอ้ไส้น้ำครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีการกดไลค์ให้ไก่น้อยด้วยนะครับ <laughs> ปกติทุกคนจะไม่ใครเห็นผมในลุคนี้นะครับ ในลุคที่ไก่น้อยเดินทางครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแม่หนูครับผมสวัสดีครับผม ขอมากำลังใจไก่น้อยนะครับขอบคุณหลายๆครับ จ้าครับผมไก่น้อยเดินทางนะครับผมไปงานกับพี่น้องครับ ไก่น้อยไปงานนะครับพี่น้อง ผมหาเพื่อนร่วมเดินทางครับพี่น้อง <laughs> ไม่มีอะไรนะครับพอดีไก่น้อยมาคนเดียวก็เลยหาเพื่อนร่วมเดินทางบนรถครับผม <laughs> เราจะร่วมเดินทางไปงานกับไก่น้อยครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะไปดูผม check sound นะครับ สวัสดีพี่หมูปิ้งมานะว่าฝากจำไปจำมือกันนะพี่น้องครับ คงจะรู้จักกันนะครับผมเดี๋ยวหน่อยไปงานนะครับพี่น้องครับ วันนี้เรามีงานบุญกฐินนะครับพี่น้องครับวันนี้ครับ งานวัดครับจะทิ้งแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวน้อยเดินทางอีกแป๊บหนึ่งก็จะเลี้ยวเข้าไป หากำลังหาร้านจอดรถอยู่ แต่ปัญหาคือไกลหน่อย check sound หนึ่งทุ่มตรงครับ มีเวลาเดี๋ยวครับอีกหลาย มื้อเช้าผมก็ตื่นเช้านะครับพี่น้องครับเพราะว่ามื้อเช้าผมมีงานเช้าแห่เช้า ไกลหน่อยตื่นมื้อเช้าตื่น ไอ้ห่าครับพี่น้องครับ แห่เช้านะครับมื้อเช้าครับช่วงหน้างานเขาก็เร่งเอาพี่น้องเนาะ ได้หน่อยได้หลายก็พอได้ตื่มกัน เวลาบ่มีก็บ่มีนะพี่น้อง ปีนี้เศรษฐกิจบ่ดีครับ ยอมรับเลยว่าผมโดนทุกอย่างปีนี้ แต่ว่าเฮาก็สู้คือเก่าล่ะพี่น้อง ถึงบ่มีผมก็สู้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามเด้อพี่น้องครับผมเนาะ โอ้นี่ฮอดบริเวณแล้วนะครับพี่น้อง ไฟแสงสีกันหน่อยเริ่มเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อน ขอบคุณทุกคนที่เขามาให้กำลังใจครับพี่น้อง อืม ของลานจอดรถเหรอครับพี่น้องขอบคุณครับครับพี่มีนาครับผม ท่านใดที่ติดภารกิจไม่ว่ากันนะครับพี่น้องครับ ท่านใดที่ติดภารกิจไม่ว่ากันเด้อพี่น้องครับ ผมหาหมองจอดรถด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่หมูปิ้งครับผม ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เจอกันในเจอกันในไลฟ์อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับแค่หน่อยจอดรถแป๊บนึง